สวัสดีค่ะ เมื่อช่วงเที่ยงวันศุกร์ที่ผ่านมานะคะ ครัวไชยาเราได้ต้อนรับคณะอบจ.จากเมืองจันทบุรีนะคะนำโดยท่านนายกบัสค่ะนี่วันนี้เราเปิดห้อง VIP ให้คณะท่านนายกเลยนะคะ แขก VIP ทั้งหมด 4 โต๊ะค่ะ วันนี้ท่านนายกนะคะนำคณะคุณครูค่ะ ตัวแทนคุณครูจากโรงเรียนในจังหวัดจันทบุรีจำนวนทั้งสิ้น 3 โรงเรียนนะคะ แวะมาทานอาหารกลางวันที่ครัวไชยาค่ะ ก่อนเดินทางกลับจันทบุรีนะคะ ซึ่งเดินทางมาเที่ยวภาคใต้ในหลาย ๆ วันค่ะ แวะไปพังงาแวะไปภูเก็ตนะคะและขากลับก่อนกลับจันทบุรีก็มีนัดหมายที่เราค่ะมาทานอาหารกลางวันกันนะคะ อันนี้ทีมพี่โชเฟอร์ค่ะ ทั้ง 3 บัสครัวไชยาเราดูแลเรื่องเครื่องดื่มอาหารให้บริการครบเลยทีเดียวนะคะ อันนี้เป็นบรรยากาศภายในร้านค่ะ จำนวนทั้งสิ้น 157 ท่านนะคะ 22 โต๊ะแน่นขนาดกันเลยทีเดียว ทานอาหารเสร็จเลือกซื้อของฝากค่ะ แล้วก็เดินทางกลับไปที่จังหวัดจันทบุรีนะคะ ขอบคุณที่ใช้บริการครัวไชยาค่ะ และในช่วงเย็นนะคะ มีบัสของคุณครูค่ะ จากโรงเรียนอนุบาลนครศรีธรรมราชณนครอุทิศค่ะนำโดยน้องโจมศรีนวลกรุ๊ปค่ะ พาคณะคุณครูนะคะ มาฉลองแชมป์ค่ะ แชมป์อะไรสักอย่างนะคะ ไปแข่งกันที่จังหวัดระนองนะคะ และขากลับค่ะ ก็ก่อนกลับจังหวัดนครศรีธรรมราช มาฉลองแชมป์กันที่ครัวไชยาค่ะ มีกิจกรรมรื่นเริงสังสรรค์นะคะ น้องบอกจัด VIP เลยพี่ได้เลยนะคะ เรามีดนตรีให้เราจัดโต๊ะเก้าอี้ให้สวยๆเลยแจ้งมาค่ะ อยากได้แบบไหนรูปแบบงานแบบไหนจัดให้นะคะ สนุกสนานครื้นเครงกันก่อนกับนครศรีธรรมราชค่ะ ขอบคุณน้องโจม ขอบคุณคณะคุณครูทุกท่านเลยนะ